สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ Ritter Sport Chocolate Cube Whole Hazelnut Praline Cream นะครับ กับชื่อภาษาไทยนะครับ เขามีชื่อว่า ช็อกโกแลตนมสอดไส้ครีมพาลีนผสมฮันเซนัทและข้าวพองนะจ๊ะ ก็สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่านี่จ้า Made in เยอรมันนะครับ โอ้โห มาไกลจากยุโรป มา เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้นะครับ มีฮันเซนัท ผลิตภัณฑ์จากนม เลซิตินจากถั่วเหลือง มอลต์สกัดจากข้าวบาเล่ อาจจะมีส่วนประกอบของถั่วลิสง ถั่วชนิดต่างๆ ไข่ ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ ส่วนที่เขาเขียนว่าเป็นช็อกโกแลตนมนะครับ เราก็ได้ช็อกโกแลตนมมา 57% นะครับ และก็ในส่วนที่เป็นฮันเซนัทได้ฮันเซนัทมา 19% แล้วก็มีข้าวพอง 1% นะครับ อันนี้ส่วนประกอบหลักๆ ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วเขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะ แต่ว่ากินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยกันนะจ๊ะ ในนี้นะครับก็จะมีนี่สี่ชิ้นนะจ๊ะ มาแกะกันเลยจ้าว่าเป็นยังไงกันมั่งตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้โห มาไกลจากเยอรมันนะครับ เป็นประเทศที่เหมาะกับการปั่นจักรยานมากนะครับ เพราะว่าเคยเห็นน่ะยูทูบเบอร์เขาไปรีวิวนะครับ แถวนั้นน่ะ เฮ้ย ถนนเขาน่ารักอ่ะ ทั้งพวกเยอรมันนะครับ แล้วก็พวกฮอลแลนด์เนี่ย สวีเดนเนี่ย ถนนน่าปั่นจักรยานมากเลยจ้ะ ความจริงอยากไปเยอรมันนะครับ <laughs> แต่ไม่มีตังค์ไง เพราะถ้าไปเยอรมันเราก็ได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยครับ ประเทศแถวๆนั้นใกล้ๆกันอ่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่นู่น ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่จ้า ช็อกโกแลตที่ดีนะครับ เห็นไหม มันจะละลายแล้วครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าออกมานะ ก็เดี๋ยวก็เย็นกินทันทีนะครับ ถ้าทิ้งไว้อุณหภูมิห้องสักแป๊บหนึ่งอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือ นี่จ้ะ ช็อกโกแลตละลายละ ถือว่านี่ดู ให้ดูข้างในนะครับ เห็นไหม โฟกัสนิดนึงจ้า เห็นไหม เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะจ๊ะ โฟกัสสิจ๊ะ โฟกัส โฟกัส แต่เลอะเลยเหรอ อย่างแรกคือช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตนมที่ค่อนข้างจะดี แล้วก็ไม่ค่อยหวาน ให้รสชาติช็อกโกแลตอย่างเต็มที่ คราวนี้ เขาบอก กัดไป ดูนี่ ฮันเซนัทอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่นะจ๊ะ hazelnut คือชิ้นเล็กๆ เห็นไหมที่มันกัดไปดูรูปนึกว่าเราจะมี hazelnut แบบเต็มๆอ่ะถามว่ามี hazelnut เป็นส่วนประกอบไหมมีนะจ๊ะแต่ว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆขนาดนี้ไหมไม่นะจ๊ะมันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย perception กับการคาดหวังไง เวลากัดเข้าไปอ่ะเอ้เราก็นึกว่าเฮ้ยเม็ด hazelnut อยู่เต็มขนาดนี้ ไม่แต่ถามว่ามีไหมก็มีแล้วก็มีเป็นชิ้นเล็กนะครับ ดังนั้นน่ะช็อกโกแลตนมยังไงก็ให้ผ่านนะครับทำได้ดีมากๆ แต่ hazelnut ดูก่อน รูปเพื่อการโฆษณาจริงรูปเพื่อการโฆษณาเห็นไหมจ๊ะแต่เวลาเรากินไปอ่ะเราเจอแต่ชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็เลยว่ามีความผิดหวังนิดนึงอ่ะถ้าเกิดได้ hazelnut แบบอะไร ใหญ่ ๆ ตามรูปนะ ก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าถึงเวลาจริงอ่ะมันเป็น hazelnut แบบชิ้นเล็กๆอ่ะกินเข้าไปก็แบบว่าก็ใช้ได้อ่ะก็ถือว่าอ่ะให้ผ่านอยู่หรอกเพราะว่าช็อกโกแลตเขาอร่อย เสียอย่างเดียวอ่ะถ้าเกิดคุณคาดหวังแบบพี่อันนะครับ ที่มี hazelnut แบบเป็นลูกใหญ่ๆเงี้ยไม่จ้ะมันเป็นชิ้นเล็ก ๆ มารวมกันนะครับ แต่ว่าช็อกโกแลตนมก็ทำอร่อย โอเคครับเราเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ